มาพี่น้อง มา มา มาครับพี่น้อง มาเบิ่ง มื้อนี้ โอ้ ได้หยัง เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้อง ใหญ่ๆ เลย เนื้อพุยๆ สุดยอดครับ สุดยอด เฮ้ย กินกันพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบพ้อครับผมเหมือนเดิมครับ บ่าวหัวเถิกครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูพิเศษจักหน่อย บ่น้อยละ หลายเติบ <laughs> เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล ต้มเปรต ต้มเปรตปลาไหลพี่น้อง สุดยอด ตัวใหญ่ๆ ครับ มื้อนี้ครับ แจ่ว แจ่วบี แจ่วบีเด้อพี่น้องนี่ ขมๆ กล่องข้าวเฮาพร้อมแล้วนี่ กล่องข้าวน้อย แต่ว่าบ่น้อย เต็ม ยัดเต็ม นี่พี่น้อง ยัดเต็ม เอา มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน ได้หยังกินเนาะ กินแลงพี่น้องมื้อนี้ มา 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 กินนำกันพี่น้อง ลุยกันเลยครับพี่น้อง มา ซดน้ำ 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 ซดน้ำซะก่อน โอ้ย อยากยกให้เบิ่งดิว่ะพี่น้อง ต้มแบบเปื่อยๆ เลย เปื่อยๆ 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 ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง โอ้ เปื่อยแฮง โอ้ ฮ้อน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  ยังฮ้อนฮ้อนอยู่ ซดน้ำซะก่อน ขออนุญาตใช้มือ มันจั่งแซ่บ นี่อ่ะ เบิ่งโลด แจ่วบี ขมมาลำ เป็นไงพี่น้อง เปื่อย เปื่อยแฮง เจ้าไปใส่มา พ่อเฒ่าไปใส่มา ตัวบักใหญ่ โอ้ย เปื่อย เปื่อยแฮง พุ้นน่ะ ยุย โอ้โห ใส่มันเพียง เปื่อยๆ เลย ดูดจูด แซ่บ แซ่บดี เบิ่งเนื้อนะ ตัวนี้ใหญ่ ขาอ่อน หาขาอ่อนกันพี่น้อง อยากยำกรุบๆ ใส่ กรุบอำลำ ดูดได้เลยพี่น้องเนี่ย หนึ่งตัว ตัวบักใหญ่ เนื้อพุยพุย แซ่บ <laughs> เบิ่งเนื้อพุยเสียง ดูดยาวๆ ลองคอจังหน่อย ต้มฮ้อนๆ สดมีแฮง มีแฮงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มๆ คือยังฝนสิตกนี่แหละ คือสิตกห้ำดอกบักม่วงจั่งใดบุ เบิดแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> แซ่บ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า ตัวที่สอง โอ้ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ปลาไหล ปลาไหลใหญ่ อู้ ยอด ตัวนี้ก็สิดูดบ่ได้หรอก <laughs> ใหญ่โพด ค่อยตักเอา เปื่อย เปื่อยๆ โอ้ สักก่อนนะ สักก่อน ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง กินผู้เดียว เอาจักหน่อย นี่ หางมันพอดูดได้อยู่ ขนาดหางเลยเนี่ย สุดยอด โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บแฮง บ่ทันกินปลาไหลปีนี้ เพิ่งจะสิได้กินนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ตัวใหญ่พร้อมนะ ที่มันตัวใหญ่ ทีแรกว่าสิผัดเผ็ด ก็เลยต้มเปรตดีกว่า อยากสิแซ่บ บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังพี่น้อง เนี่ยเปื่อยๆ เบิ่งติล่ะ พี่น้องเอ้ย สุดยอดส่ำใด เนี่ย โอ้ กระดูกแข็งด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ บ่ได้ดอก ก็สิดูดให้เบิ่ง บ่ได้ดอก ยาวโพด หักก็ต้อง ครึ่งหนึ่งก็พอ โอ้ ลองคว้าดีพี่น้อง โอ้ สองตัวกินคือสิบ่หมดดอกพี่น้อง คิดว่า ยังสิอิ่มดอก สองตัวบักใหญ่หนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง กินข้าวนำกัน แซ่บบ่ พากันเฮ็ดหยังกินน้อ พี่น้องเอ้ย ขออีกครับพี่น้อง ก่อนสิลาพี่น้องไป <laughs> ต้มเปรตปลาไหลตัวนี้ สุดยอด สุดเท่านั้น สุดเท่านั้นอีหลีพี่น้อง มาพี่น้อง ซดน้ำก็สิหมดแล้ว เป็นไงเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ พอสมควรเนาะพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำเป็นหมู่พี่น้อง เป็นหมู่กันครับ กินผู้เดียว พอได้มีหมู่กินข้าวนำ เอาเป็นว่าคลิปหน้าสิพาพี่น้องมากินอิหยังกินเป็นหมู่ กินข้าวนำกัน คลิปนี้บ่าวก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้ามาแซ่บๆ นำกันอีก บ๊ายบายพี่น้อง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย